ปวดอ้วน
สวัสดีค่ะ วันนี้อาชิมาอัปเดตห้องเช่าสีม่วง ผ่านไป 3 วันเนาะ ถ้าถามว่า ไปแกะสำเร็จแล้วเติบหนึ่งจ้ะ ตอนนี้ปูกระเบื้องแล้วนะคะ ตรงจอดรถก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ดูสิคะ อีกไม่ถึง 2 อาทิตย์ครูน้องโบก็จะได้มาอยู่แล้วนะคะ นี่เป็นห้องสีม่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูข้างในกันเลยค่ะ
ก็เข้าไปเยี่ยมไหม
บเยียบเยียบบุพี่ นี่ค่ะ เดินไหมคะ เดินสายฟงสายไฟเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนมาเดินค่ะ เพื่อนจุดเป็นคนมาเดินสายไฟให้นะคะ โอเคแหละเลยอยู่เลยเนาะ สวยมาก ข้างนอกก็ยังไม่ปูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่าอาจจะเน้นเป็นโทนสี ฟ้าออกอมม่วงนะคะ ห้องนี้จะออกเป็นสีฟ้าๆแบบว่าสว่างหูสว่างตาค่ะ เพราะว่าคนที่มาพัก เป็นคนออกแบบใสๆวิ้งวิ้งน่ารักน่ารัก เพราะว่าเขาทำกัน เพิ่มมันอย่างน่าจองเนาะแล้วก็ดูจาก ลักษณะของคนก็จะแบบว่าแบ๊วๆแบบนี้นะ ก็เลยแบบเอาแบบแบ๊วๆให้เพื่อนเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหาผู้นางไปเบิ่งตัวเนี้ยก็ เมื่ออื่นก็สีรถซีแพ็กก็จะมาเท อ้อมนี่เนาะ ลักษณะแตกต่าง ของห้องนี้ก็คือที่จอดรถจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้เนาะตัวพูดมันจะอยู่ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้จะตรงกันข้าม ไอ้ก็ได้ติดต่อให้หมู่มาเฮ็ดหัวกั้นกลางให้จ้ะเพื่อจะเป็นความแบบเป็นส่วนตัวก็คือเสี้ยวหัวมากั้นกลางตรงนี้ มาพามาเบิ่งตรงนี้บ้าน ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เหลือแต่
มาเรื่อง
นี่ค่ะ ทำอะไรคะ ย่างหมูเหรอ สเต็กสเต็ก
ลูกมวยแดงกะ
สวยค่ะนี่ก็จะปูประมาณนี้ค่ะ เข้าไปยังไม่ได้เพราะยังไม่แห้งเนาะ ข้างหลัง นี่ค่ะ
โบ ถ่ายใกล้แล้วมันเห็นที่ปูครับ
เอา
นี่เนาะตรงจอดรถข้างหลัง
อั
อันยัง
นนั้นหอคอยฮะ
นี่บ่
โทรยัง แอบเลยฮะแอบเป็นได้อีกสองห้อง
นี่เนาะ เป็นห้องรายวันละ
เออ
นี่เนาะมื่นกันเอารถซีแพ็ค มาเทก็ตรงจอดรถก็จะเสร็จแล้วค่ะ จะเป็นประมาณนี้สีม่วงสวยนะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาห้องนี้ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ เดี๋ยว ก่อนอื่นเนาะ ที่ไอพูดไปตรงคลิปก่อนว่า คนใดที่สั่งขนมจีนอาจจะแถมเห็ดไปด้วยเลย แต่ว่าตอนนี้เห็ดยังมาไม่ถึงไอคิดว่าคาดว่าประมาณ1อาทิตย์เนาะ ตอนนี้ก็ได้สั่งขนมจีนมาแล้ว 1,000 ห่อ ก็ยังอยู่ในโปรโมชั่นส่งฟรี เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ได้ 1,000 ห่อเยอะขนาดไหน บรรยากาศดีดีห้อง สายรุ้งของเรา ไม่เอาซ้อนอย่างใด เอาซ้อนแต่มะม่วงเนาะมะม่วงหลายแห้งเดี๋ยวสิว่าพี่น้องมากินมันนี่เป็นมะม่วงพันธุ์แบบใหญ่แห้งเลยเนาะน้องโบเนาะ หน่วยซ้ำหัวพี่กกนี่นะ
นี่เหรอ
นี่เป็นน้ำดอกไม้ ใหญ่ไวแห้ง นี่ค่ะ ขนมจีนก็ยังอยู่ช่วงโปรโมชั่นนะคะ ส่งฟรีจนถึงสิ้นเดือนกุมภา สำหรับเห็ดตอนนี้คือบอกว่ามันยังมาบ่ฮอดเนาะถ้ามันมาฮอดแบบนี้ผู้ใดที่แบบว่าท่าน สั่งตอนนั้นอายก็จะส่งเห็ดไปให้ หรือใครเคย สั่งขนมจีน ทักไปหาไลน์น้องอมอิ่มเลย ขอแค่ น้องอายได้คุยกับน้องอมอิ่มน้องอมอิ่มบอกว่าขอค่าส่งเนาะแค่นั้นแหละจ้ะส่งมาให้แล้วอมอิ่มก็จะส่งเห็ดไปให้เลยเนาะสำหรับคนที่ เคยสั่งขนมจีนกับอุ้มอิ่มเพราะว่าแอดมินของอายคืออุ้มอิ่มนะจ๊ะน้องอุ้มอิ่มเพิ่นเป็นคนจัดการในการขายขนมจีน ขายครีม ขายสบู่ ขายผ้าถุง ขายทุกๆอย่างจะเข้าในไลน์ของอุ้มอิ่มขนมจีนน้ำปลาร้า น้ำกะปิ
เอายัดเข้ามาในเลยนะไอ
อบแห้ง เนาะก็ยังอยู่ในโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ
นี่ใส่ โยงโยง เลย
ไป
มันต่ำเลย
ค่ะ
ก็หนาโบนะ ข้างโบฮัน ไป
เป็น น้ำปลาร้าจ้ะ
น้ำปลาร้าขายดีมาก
ขายดีมาก
รอบนี้มา600
น้ำปลาร้า600กะปิ
300
300อบแห้ง100เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ
หลายคนถามว่าสองรสนี้มันแตกต่างกันแนวใดแต่ถ้าคนแบบว่ามักนัวๆเนาะมักความแบบความนัวของปลาร้าแบบนี้ก็แนะนำเป็น ตัวนี้จ้ะข้าวปุ้นน้ำนัว อันนี้ก็สิแบบ รสชาติเป็นยังไงคะน้ำกะปิ
น้ำกะปิก็แล้วแต่คนมักเนาะ
แซ่บคนละแบบ
อร่อยคนละแบบค่ะ แต่ว่า เน้นแบบว่าขนมจีนอบแห้งจะแตกต่างจากขนมจีนสดมันจะเหนียวนุ่มเนาะความแตกต่าง ค่ะ มันก็จะเป็น
อบแห้งธรรมดาสำหรับคนที่แบบมักเห็ดน้ำหรือว่ามีน้ำก็ลวกไป กินกับ
เดี๋ยวเราจะทำให้กินอีกรอบหนึ่งนะคะต้มกิน
น้ำยาปลาน้ำแบบนี้
วันนี้สินค้ามาก็เลยมา โฆษณาอีกครั้งจะมอบความอร่อยให้กับพี่น้องนะคะ
รีบนะคะ เพราะว่าโปรส่งฟรีหมดสิ้นเดือนนี้แล้ว
จ้า
ค่าส่งปกติก็450แล้วเนาะ
จ้า
ถ้าว่าสั่ง3ห่อก็แค่100บาทไม่ได้เสียค่าส่ง
คือไอบอกด้วยจ้ะเห็ดนี่ถ้ามาปุ๊บผู้ใดเคยซื้อกับน้องอุ๋มอิ่มเนี่ยอุ๋มอิ่มเพิ่นสิมีการคุยเนาะ
ใช่
ก็คือทักไปหาเพิ่นเลยว่าเคยซื้อเด้อกะโอนมาให้เพิ่นเท่าใด
ค่าส่ง50บาท
50 บาทแล้วเพิ่นก็สิส่งเห็ดไปให้อาจจะไม่เยอะเพราะว่าไอมีแค่12กิโลไอก็จะแบ่งให้ หลายๆคนได้กินเห็ดต่างประเทศเนาะเห็ดที่ไอตั้งใจที่จะไปหาฮอดสวีเดนให้พี่น้องกินเนาะตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นส่งมาแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่า อีก1อาทิตย์ก็ฮอดเนาะตอนนี้ก็คือบ่ต้องย่านว่า บ่ได้เฮ็ดเนาะบางคนสิว่าค่อยสั่งขนมจีนแต่ค่อยบ่ได้เฮ็ด ก็จะเครียดกันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า12กิโลก็บ่รู้ว่าสิแบ่งได้จักคนเนาะ
เดี๋ยวสิลองซื้อถุงมาซีนซื้อซีนเครื่องซีนมาดีๆแบ่งกันให้ได้ทั่วหน้า
จ้า ถ้าบ่ได้ปีนี้กับปีหน้า สิแบ่งพี่น้องอีกเพราะว่าปี นี้แหละมี โปรแกรมว่าจะไปหาเห็ดสวีเดนอีกจ้ะนี่ค่ะนี่เนาะขนมจีน
เยอะมาก
โบโบเดียว
สั่งมาเท่าไหร่ก็คือไม่พอ
จ้ะเพราะว่าไอ้บอกคือว่าการตอบรับจะดีขนาดนี้แล้วก็มีแม่ชีเพิ่นสั่งไปเฮ็ดโรงทานเนาะ
แม่ชีนิน
แม่ชีสั่งมาเฮ็ดโรงทานเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอย่างนั้นขนมจีนนะแซ่บแห้งเพิ่นสั่งตลอดเลยจ้ะเทื่อละ20 30 40ห่อเนาะแล้วก็หลายๆคนที่การตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากจ้ะนี่เนาะอันนี้ก็น้องสาวเพิ่นก็เตรียมที่จะแพ็คของอายนะเป็นคนโฆษณาน้องสาวกับหลานเป็นคนแพ็คของขายเป็นแอดมินตอบพี่น้องนะจ๊ะเนาะบางคนสิถามว่าทักไปแล้วเพิ่นคือบ่ตอบบางเทื่อก็ตอบช้าแน
แม่น อาจจะช้าหน่อยหนึ่งเพ่ราะว่าเฮ็ดคนเดียวบางเทื่อก็มีเด็กน้อยมาซอยแพ็คอาติซ่าก็ขออภัยเนาะค่ะแต่ว่าตอบทุกคอมทุกแชทอยู่
จ้า จ้า เนาะ อาจจะช้าแต่ว่าตอบทุกคอมเมนต์ทุกแชทแน่นอนจ้ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิ
ใช่
ต้มขนมจีนพาพี่น้องกินอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปซื้อผักมาเนาะจ้ะเนาะนี่นะคะ
โอเค
เยอะมากค่ะรอบนี้ 1,000 ห่อโบโบเลยค่ะโปรโมชั่นคิดว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่ส่งฟรีอาจจะมีโปรโมชั่นอีกเทื่อหนึ่งกับเดือน
ใช่ ก็ติดตามกันไป
เมษาเนาะ
มีคนมาถามเรื่องน้ำปลาร้า ส่วนหนึ่งแต่กะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะน้ำปลาร้านี่
อ๋อ
เขาบอกว่าแซ่บว่าซั่นแต่ว่าอยากได้แค่น้ำปลาร้า คือเดี๋ยวถ้ายังไงอนาคตถ้ามัน ได้กะอาจสิ
ขายน้ำปลาร้าด้วยแต่ตอนนี้ก็ขายขนมจีนน้ำนัวไปก่อนกับอบแห้งเนาะอันนี้จะเป็นปริมาณ150
เอามาขายใช่
กรัมนะคะอันนี้40 บาทค่ะไม่รวมค่าส่งนะคะไม่ได้จัดอยู่ในโปรโมชั่นเนาะอัน110จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็น110 กรัมนะคะ อันนี้คือเปิดโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อีกจังหน่อยก็เข้าไปเก็บอยู่ในออฟฟิศของพวกเราค่ะ ตอนนี้คือเปิดให้เบิ่งก่อนเนาะ ความแตกต่างก็คือเยอะนะคะ เพิ่ม 5 บาทได้แบบหลายแห้งเนาะโบเนาะเบิ่งนี่ อันนี้คือ ถ้าขายจะอยู่ที่ 35 บาท อันนี้
อะไร
40 บาท ความเยอะคือแตกต่างกันมาก คนถามว่าต้องแช่น้ำก่อนบอกแล้วแต่เลยจ้ะ คือว่า บางเทื่อเขาก็บ่ต้องเป๊ะ 3 นาทีถึง 5 นาที เพราะว่าบางคนก็ใส่แก๊ส เคยอย่างนะ แก๊สค่อย แก๊สแห้งเนาะเขาก็ต้องมาตักใส่ปากแล้วก็ซิม ซิมปุ๊บพอสุกเนาะเขาไปล้างน้ำจ้ะ เพราะว่าถ้าไม่ล้างมันจะมีกลิ่นของข้าว ข้าวที่เราหมักเราต้องล้างออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาผสมในน้ำปลาร้า น้ำกะปินะคะ เอาบ่แช่น้ำเขาก็แค่ต้มนานกว่าเดิม ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยว 10 นาทีเรามาดูกันค่ะ พอมันใกล้จะสุกเราก็ใส่ กะหล่ำลงไปเลย นี่เนาะ จะเป็นประมาณนี้อย่าต้มนานเลยจ้ะ ไอ้บ่มักผักสดปานใด
แผ่นละหัวข้อสีฟ้า
เก็บว่าถาดมาดูลูก เนี่ยนะคะ ประมาณนี้ โอเคไปเอาน้ำปลาร้ามาใส่ลูกข้างในนะคะ
โอ้คือกลุ่มละ โหมันจะจมเบิดแล้วล่ะ
ดูเหมือนน้ำจะน้อยนะคะ แต่เยอะมาก นี่ค่ะ
เนี่ย
โอ้โหบนมี2ห่อเลยนี่ ปริมาณ 150 กรัมนะคะ ประมาณนี้เลย น่าอร่อยมาก กินมะม่วงจนอิ่มแล้วล่ะ กินให้หมดเด้อซอยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาได้จ้ะเด้อ มากินเมนู
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเกือบ
ขนมจีนน้ำนัวไผ่บ่แซบไอแซ
อายแซ่บ
บ <laughs> มาจ้ะจวดๆ มาค่ำไปหน่อย ไฟก็เป็นสีส้ม
อารมณ์ตามเฮา
หลายคนสิถามว่ากินมือได้บ่กินได้เด้อจ้ะ
เอาพักไหม
กินมือก็ได้ นี่กินได้ละ อันนี้2ห่อนะคะ
เยอะ
150 กรัม
110 กรัมเยอะมาก
โอ้ ยเอากินมากๆเฮาขอผักหลาย
นายมักสด
เฮามักเส้นเฮาบ่มักเส้นปานใดเดะเฮามักผักเลย
เมื่อวานนั่งกินผู้เดียวเหงา เพราะว่าเขาจะไปโรงเรียนจะกินกลางเวน วันนี้ก็ต้องรอเด็กๆก็ค่ำจ้ะ
สองห่อคือกินได้ยกบ้าน
เยอะมาก อันนี้ค่ะ ทุกคนคะ อร่อยไหมลูก คือแบบว่า นัวมาก แซ่บ
กลิ่นดุกดิกเลยมาก
ใช่ ถ้าเผ็ดจะเติมพริกลงไปนะคะ
เติมเลย กินหลายๆคนจะแซ่บว่าจะกินเหลือ
เออ
เผ็ดอยู่นะ น้องโบนี่เพิ่นสิมักกินเค็มๆจ้ะต้องเติมน้ำปลาให้เพิ่น
แล้วนะอา
พ่อ ไป กินค่ะ เอาแตงซาวบาท หลายครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี่ สำหรับเมนูจุ เพื่อนที่มาจากกรุงเทพเลยจ้ะ เดี๋ยวจะจัดเมนูจุให้จ้ะ เพื่อนไข่เน่า <laughs> เพื่อนไข่เน่า
โอ้ย
แซ่บปะน้อง แนวแรงเลยเนาะ
อิ่มเลย
น่าจะอายุจะปี
16จ้ะ
อันนี้เดี๋ยว
14
ลูก4 ปีจ้ะ เป็นสาวแล้ว
18 จ้ะ อายุบ่มงกุฎ
18
ฮะ
มงกุฎ18 มง
เล่นเอง แบบมงกุฎเอามาอายุเท่าไหร่
มงกุฎ
โอ้ เพิ่นถามหาอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
18ค่ะ
มงกุฎ
อายุ
อีหยัง
ได้แล้ว จังไดซะ
เอามาอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
18ค่ะ
อายุ
อายุ สมอง บ้า
มงกุฎ
โบ๊ะมันหลอนเล่นดู
เขาก็เล่นบ่ได้เขา บ่ได้ว่ะ
เป็นไง
อายุเท่าไหร่ บ่เข้าใจ อายุเท่าไหร่
บ่เมื่อกี้หันในอายถามเพิ่นว่าอายุเท่าใดแม่นบ่เพิ่นว่าเท่าใด16โบเด้
14
และหันเด้18 จ้ะหมายถึงอายุบ่บ่มงกุฎจ้า
18 18มงกุฎ
เออ
อ๋อ
เข้าใจหรือยัง
ไม่เข้าใจ
เออเบิ่งมันเพิ่งคือซอดอละเนาะคือปะ
สอดอใช่
พอเราเข้าใจ
ใครสอดอ
เส้นได้
อันนี้ก็คือเก่ง
เส้นกระปุน
เข็ม
เสียงกับปุน
ที่ปากบ่บอกนี่เพราะว่ามันแซ่บแซ่บแห้ง
มีหมูไหมคะ
ไม่มีครับผมอยู่คนเดียว
ไม่มีครับผมชอบอยู่คนเดียว ไม่ค่ะหมายถึงหมู่บ้านนะคะ ลูกค้ากับแบบมีหลายประเภท
ของค่ะสั่งขนมจีนบ่ แม่ค่ะถาม มีหมูไหมคะบ่ เพิ่นก็ถามว่ามีหมูอยู่บ่
บอกบ้านเลขที่มาปกติมันก็ต้องแบบมีบ้านเลขที่มีหมูอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยถามเพื่อความชัวร์
หมู
ลูกค้า มีหมูไหมคะ ไม่มีครับ
ผมชอบอยู่คนเดียวมันก็จะถามว่ามีหมูอยู่บ่มีเพื่อนอยู่บ่ประมาณนี้
คนอีสานที่เข้าใจเนาะมีหมู ปาน อย่างที่ว่า ไปกินชาบูนะที่ว่าพนักงานถาม ก็ที่มักถามน้ำข้นน้ำใสมันแบบข้นใสคะโอ้กาฬสินธุ์นี่แหละครับ คนอีสานตัวโลก
คนใสคะ คนใสคะ
สกลนคร
บอกได้คำเดียวว่า ไผ่บ่แซ่บ
อายแซ่บ
ฝากในเด้อจ้าเด้อขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เหมือนเลย
เอาอย่างไปจุดพุดนี่หนา
คือมีการชายอินของ สิ่งง่ายอีกรอบนึง
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ข้าวปุ้นน้ำนัว ปลาร้ากะปิ3ห่อ100จัดส่งฟรีถึง สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนกุมภาค่ะสั่งไปตุนไว้คือดีเหมาะกับยุคโควิดที่แบบบ่กล้าออกไปใส่ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลย สั่งหลายก็คือส่งฟรีค่ะ10-20ห่อก็คือส่งฟรีหมดเลย ถ้าเป็น150กรัมก็คือ ส่ง40 บาทถึง50 บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยข้างหลังนี่เป็นสต็อกสินค้าที่เข้า อาจจะเป็น ล็อต
สุดท้าย
เออ ที่
อาจจะเป็นรอบสุดท้ายในการส่งฟรีนะคะแต่ว่าขนมจีนน้ำนัวก็จะจัดโปรอีกครั้งเนาะเป็นโปรแบบว่า
ใช่ ก็เดี๋ยวดู
ต้อนรับซัมเมอร์ต้อนรับสงกรานต์เนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้อายและทีมงาน กินแซ่บดี
แซ่บ
อย่างนี้
กินแซ่บนี่ว่าบ่ได้เลยแซ่บอยู่
ขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย